สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักคนโสดนะคะ คนโสดชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำปักษ์แรกของเดือนพฤษภาคมสองห้าหกห้านะ เราจะมาดูกันว่าเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวพิจิกจะเป็นอย่างไรนะคะ ในปักษ์แรกนี้เนาะมาดูกันเลยค่ะ ให้ใบแรกนะคะ เก้าเหรียญ หกถ้วย จัสติส The Empress สี่ดาบ Nine of Swords สองดาบ เจ็ดถ้วย Temperance แปดถ้วย ค่ะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ เกณฑ์ความรักของคุณในปักษ์แรกเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ไพ่พลังงานของคุณนะ คุณได้เก้าเหรียญเข้ามานะคะ อ่า เก้าเหรียญเข้ามาในตอนนี้นะ มันเหมือนกับว่าคนโสดนะคะ คนโสดตอนนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุขนะ มันเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณโสดอยู่นะคะ โสดมาสักพักละ โสดมายาวๆเลยนะ เออ แต่ถ้าเป็นคนที่มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คนรักของคุณไม่มีเวลาให้คุณนะ มันเป็นช่วงเวลาที่ขาดการดูแลเอาใจใส่กันนะคะ อ่า ความรักไม่หวานนะในช่วงนี้นะ คุณมีหกถ้วยเข้ามา อ่า คนโสดนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนมาบอกรัก มีคนมาบอกชอบคุณ มีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณนะ มีคนมา อ่า ขอติดต่อ ขอทักทาย ขอเบอร์ ขอไลน์นะคะ ในช่วงปักแรกนี้นะ Justice ความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาเขาเข้ามาอย่างชัดเจนนะ เขาต้องการมาเปิดเผย อ่า เปิด เปิดตัวนะคะ ต้องการมา บอกกับคุณโดยตรงๆเลยนะ ว่าเขาต้องการคบกับคุณนะ คนคนนี้ที่เขาจะเจอ ที่คุณจะเจอเขานะคะ เขาน่าจะเป็นชาวธาตุลมนะ Justice ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เขาน่าจะเป็นชาวราศีตุลหรือไม่นั่นก็ชาวธาตุลมนะ ที่จะเป็น อ่า มิถุนนะคะ ตุลและกุมนะ เขาน่าจะเป็นแนวออกเป็นแนว alert นะ คนคนนี้นะ จริงใจจริงจังนะคะ อ่า มันยิ่งบ่งบอกว่าตัวคุณเองก็เป็นช่วงที่รอรักนะ อยากให้รักมีความมั่นคง ส่วนคนคนนี้ถ้าเขาได้เข้ามาแล้ว ถ้าเขาได้รักแล้วเนี่ย เขาก็จะมีความรักที่มั่นคงนะ แต่ตัวคุณเองยังรู้สึกเครียด รู้สึกกังวล สี่ดาบ สี่ดาบนะ คุณนั่งอยู่ในที่มืดเลยนะคะ มันเหมือนกับว่ารู้สึกกังวล รู้สึกเครียด รู้สึกไปถึงความไม่ อ่า ความไม่มั่นใจ มันเหมือนกับว่าภาพเก่าๆ ภาพความสัมพันธ์เก่าๆ ความรักที่ได้เลิกลามา ที่มันทำให้ตัวคุณเองรู้สึกเจ็บปวด อ่า มันได้ย้อนกลับมาในความคิดของคุณอีกครั้งหนึ่ง เมื่อคุณได้เจอใครคนนี้นะ มันเหมือนกับว่าคุณติดลบไปแล้ว คุณคิด มันยังเข็ด มันยังเข็ด มันยังจำอยู่กับความสัมพันธ์ครั้งเก่านะคะ Nine of Swords คนคนนี้นะ ถ้าเขา ถ้าคุณได้เจอเขา เขาเป็นคนที่ชัดเจน เป็นคนที่จริงจัง เป็นคนที่จริงใจ แล้วเขา ถ้าเขาอยากคบกับคุณนะ เขาจะเปิดเผยความสัมพันธ์กับคุณ เขาจะพูดกับคุณตรงๆเลยนะคะ เออ เขาเป็นคนที่รวดเร็วปูดปาดนะ เขาจะเดินหน้าเข้ามาจีบคุณ ใส่เกียร์เต็มร้อยเลยนะคะ เขาเป็นคนชัดเจน เอ่อ แล้วก็เป็นคนที่แต่งตัวดีบุคลิกดีนะ แต่อาจจะเป็นคนที่ อ่า อารมณ์ร้อนหน่อยหนึ่งนะ ส่วนตัวคุณเองนะคะ ยังคงเครียด ยังคงกังวล ยังคงเลือกไม่ถูกเลือกไม่ได้นะ ว่าจะเปิดใจคบคนคนคนนี้หรือไม่นะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าคุณยังมีเจ็ดถ้วยเข้ามานะ เจ็ดถ้วยเข้ามาหมายถึงคุณเรื่องเยอะ คุณยังมีตัวเลือกเยอะ คุณยังเรื่องมากเรื่องเยอะ หรือว่าเป็นช่วงที่มีคน เอ่อ มีคนเข้ามาหาคุณเยอะนะในช่วงนี้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณตัดสินใจไม่ได้ว่าคุณจะคบกับคนคนนี้หรือเปล่านะ อ่า The Temperance เข้ามายิ่งเข้ามาตอกย้ำนะว่าคุณต้องการเลือก ยังต้องการเลือกอยู่นะ ยังไม่ไฟนอล ยังไม่ฟันธงนะคะ ว่าจะคบใครในตอนนี้นะ ว่าจะให้ความสัมพันธ์กับใคร จะให้ความพิเศษกับใครนะ หรือคนคนนี้ที่เข้ามานะคะ ชาวธาตุน้ำ คุณก็ยังมอง คุณก็ยังดูอยู่นะ คุณยังไม่ได้ให้ความพิเศษ ยังไม่ได้ความสัมพันธ์กับเขานะคะ คุณมีแปดถ้วยเข้ามาปิดท้ายนะ คุณยังไม่ลืมรักในอดีต คุณยังรู้สึกว่าตัวคุณเอง ยังไม่ได้เปิดใจที่จะคบกับคนคนนี้ คนคนนี้ยังไม่ตอบโจทย์คุณ คุณยังไม่ได้ มันยังไม่โดนใจคุณอะ มันเหมือนกับเจอแล้วแต่มันไม่ได้ ไม่ได้ชอบ ไม่ได้รักแรกพบขนาดนั้น เหมือนถ้าเขาคนนั้นเข้ามาเขาต้องใช้เวลา เขาต้องรอคุณได้ เพราะคุณยังเลือกอยู่นะคะ และคุณก็ยัง ยังใจคุณมันยังอยู่กับภาพเดิมๆ รักเดิมๆในอดีต ยังจม ยังจมติดอยู่ในอดีตของตัวคุณเองนะ คุณยังไม่เปิดใจ คุณยังไม่ทำลายกำแพงนั้นลงนะ อ่า มิกะจะดูให้ต่อนะว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะ จะได้เริ่มต้นได้คบใคร อ่า ได้คบกันกับเขาคนนี้หรือเปล่านะคะ อืม เรามาดูกันว่า เขาคนนี้จะได้ Special Accept จากคุณไหมนะ คุณจะมองเขามอบความเป็นคนพิเศษให้กับเขาหรือเปล่านะ อืม ถ้าเขาใช่ ขอให้ไพ่ช่วยตอบออกมาให้ชัดเจนด้วยนะคะ จัดเม้น มันต้องตัดสินใจแล้ว ความชัดเจนกำลังจะมาแล้ว อ้อ ขอลุ้นต่อค่ะ King of Pentacles ใครคนนี้นะคะ คุณรู้สึกถูกใจเขานะ อ่า เขาดูน่ารัก อ่า แต่ว่าเขาอาจจะดูนิสัยดูเด็กๆ เพียงแต่ว่าเขามีความรับผิดชอบสูงนะคะ เขาแค่ดูบุคลิกเป็นเด็กเฉยๆนะ อ่า หรือว่าเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ เขาเป็นคนเก่งนะ เพราะว่าใครคนนี้เข้ามาแล้วนะ มันทำให้เขาเป็นคนที่มีใจมั่นคง เขาเป็นคนที่มีความรักมั่นคง ถึงจะดูบุคลิกเขาเด็กแต่ความรับผิดชอบเขาสูงนะ เขามีความจริงใจให้กับคุณ The Moon นั่นความกังวลใจ คุณยังกังวลใจ คุณยังสับสน คุณยังไม่ มันยังไม่หลุดพ้นจาก อ่า ความรู้สึกเดิมๆของคุณนะคะ มันยังคงยังอยู่ในตัวคุณอยู่เนาะ อืมสองไม้ สองไม้เข้ามานะคะ มันเหมือนการคบกับเขานะ มันเป็นไปในทางทิศทางที่ดีนะคะ ถ้าคุณได้คบกับคนคนนี้นะ คนคนนี้จะเป็นรักที่มาจากทางไกล หรือว่าเขาอยู่ไกลกับคุณ หรือเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะ หรือเพิ่งเลิกกับแฟนมานะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่ดีเลยทีเดียวนะ เป็นคนที่ตอบโจทย์คุณนะ เพียงแต่ว่าตัวคุณเองยังไม่เปิดใจนะคะ ยังไม่เปิดใจ ยังไม่ยอมรับความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะ อ๋อ หรือเขาอาจจะเป็นคนในสายงานก็เป็นไปได้นะคะ เป็นคนที่ คุณดีลงานด้วย คุณเจอกับเขาบ่อยๆ Wheel of Fortune อ่า วงล้อแห่งชีวิตได้ทำงานอีกครั้งหนึ่งนะ มิกะมองว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงนะที่คุณกับเขาจะได้คบกันนะคะ หกเหรียญ อ่า มันเหมือนว่าคุณก็พยายามปรับตัวเข้าหาเขาแล้วนะ สุดท้ายแล้วคุณพยายามนะคะ คุณพยายามเปิดใจ คุณพยายามมองสิ่งดีๆในตัวเขา อืม เพราะว่ามันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับวงล้อแห่งชีวิตมันได้ดำเนินหน้าต่อไป มันเหมือนความรักก็จะมีแนวโน้มที่จะดีขึ้น การงานการเงินทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นชีวิต จะเริ่มต้นสิ่งดีๆ มันจะมีสิ่งที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในชีวิตของคุณนะ มันจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆจากเดิมนะ เริ่มต้นจากในเดือนนี้ปักนี้เลยนะคะ ห้าถ้วย ห้าถ้วยนี่คือความกังวลใจนะ ไปนึกถึงแต่เรื่อง อ่า ความรักที่ได้ผ่านมาแล้ว ความรักที่ได้จบไปแล้ว ความผิดหวังที่ผ่านมานะ มันทำให้คุณไม่มีความสุขทางใจนะคะ Page of Pentacles คนคนนี้เป็นคนที่ ถูกใจคุณนะ ถึงเขา เขาแสดงตัวออกมานะ มิกะมองนะ เขาแสดงตัวออกมาแล้วว่าเขาเด็กกว่าคุณ หรือเขาจะดูเด็กกว่าคุณ หน้าเด็กกว่าคุณ นิสัยเด็กกว่าคุณ แต่ความรับผิดชอบเขาสูงนะคะ แล้วเขามีความรักที่มั่นคงอ่ะ เขารอรักจากคุณอยู่นะ The Hermit มิกะลุ้นมากเลยนะ มันเหมือนยังต้องใช้เวลา คุณต้องการใช้เวลาศึกษาดูใจคนคนนี้นะ คงต้องใช้เวลาอีกยาวๆ อีกนานๆ มันเหมือนคุณมองว่าถ้าคนคนนี้รอคุณได้ คุณถึงจะเปิดใจนะ คุณต้องการศึกษาใจเขา คุณต้องการศึกษานิสัยเขา คุณต้องการดูว่า เขาชัดเจนกับคุณมากแค่ไหน สิบดาบ ความเครียดความกังวลมันอยู่ที่ทั้งตัวคุณและตัวเขานะ เขาก็กังวลใจว่ากลัวว่าคุณจะไม่รับรักเขา กลัวว่าคุณจะไม่คบเขา ส่วนตัวคุณเองก็กังวลใจเครียด ไม่รู้จะตัดสินใจยังไง ไม่กล้าตัดสินใจที่จะคบ ไม่กล้าที่จะเปิดตัว ไม่กล้าที่จะเปิดใจกับความรักครั้งนี้นะ แต่จะให้ทิ้งไปคุณก็รู้สึกว่า หลายๆอย่างมันตอบโจทย์ มันตอบโจทย์คุณนะ เออ Mika มองว่าเมื่อใดที่เขายังอยู่ คุณอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้ แต่เมื่อไรที่คนคนนี้เดินจากคุณไปในวันนั้นคุณอาจจะมานั่งเสียใจก็ได้นะคะ ค่ะ ในปักแรกนี้นะ คนคนนี้ที่จะเข้ามาที่คุณจะเจอเขานะ เขามีความมั่นคง มีความจริงใจให้กับคุณ มีความรักที่มั่นคงนะ เป็นคนที่ดีเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนที่คุณสามารถที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ สามารถที่จะคบได้นะ ค่ะ ยังไง Mika ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกโชคดีนะคะ พบกับรักที่ดีๆนะ ขอให้คุณอ่า ลืมเรื่องราวในอดีตนะคะ เปิดตัวเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆนะ เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะ เพื่อให้ชีวิตมันได้ก้าวได้ move on ออกไปนะคะ ค่ะ และกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ